สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด หัวถนนเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้มีทุเรียนจากสวนมาขายนะ ลูกละ50 บาท โลละ99โลละ139เนาะ วันนี้คนมาเป็นพันเลยคิดดูโอ้โห มากินทุเรียนคิวยาวเหยียดเลยนะ คนทะลักเลยอะตลาดหัวถนนล้นเลยอะล้นไปถึงถนนใหญ่เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้มาก็อย่าลืมมานะจ๊ะขายจนถึงเย็นเลยนะเขาจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงเนาะ อาจจะเริ่มกันแล้ว ทุเรียนสดๆจากสวนนะจ๊ะอันนี้โลละ99 บาท ไกลๆนู้นโลละ139นี่ลูกละ50 บาทอยู่ตรงนี้ แต่ว่าคนเนี่ยมาประมาณสักเป็นพันอย่างคิดดู โอ้มาแล้วทุเรียนโอ้โห4 คันรถเลย ใครชอบกินทุเรียนก็อย่าลืมมานะที่ตลาดหัวถนนนะเทพารักษ์ ติดซอยขจรวิทย์เนี่ยทุเรียนลูกละ50 บาทก็สดจากสวนนะจ๊ะ คิวยาวเหยียดเลยจ้า เปิดแล้วโอ้ยเปิดให้มาเข้าซื้อทุเรียนกันแล้วนะ คนก็มาซื้อทุเรียนกันแล้วเริ่มเข้ามากันแล้วโอ้โห หยิบถุงเอาเนาะเขาจะมีถุงวางไว้ให้ด้วยแล้วก็หยิบใส่หยิบใส่นะ โอ้คนมาเป็นพันเลยวันนี้ทุเรียนจะพอไหมเนี่ย4 คันรถเนี่ย โอ้โห โอ้คนแย่งกันใหญ่เลย ส่วนมากคนก็จะมาซื้อโลละ99นะ มาแล้วมาแล้วเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆแล้ว โอ้โห เขาจะมีถุงเป็นสัญลักษณ์บอกแล้วนะถ้าเกิดถุงสีฟ้านี่คือโลละ99ถุงสีขาวก็จะเป็นถุงโลละ139 โอ้โหคนมากันแน่นเนาะ นั่น ลูกเล็กๆโลละลูกละ50 บาทนะเล็กๆโอ้ บางคนก็เอาลูกเล็กเนาะพอทาน
นี่จ้ะถุงหลังเนี่ยจ้ะ
ปาโต โอ้คนเยอะมากเลย ทุเรียนสดๆจากสวนนะจ๊ะโหนี่ มาขายให้กับคนที่ชอบกินทุเรียนเนาะ มีละโลละ99 139เนาะ ลูกละ50 บาทโอ้แต่หมดเนี่ยลูกละ50 บาท นั่นลูกละ50 บาท ลูกละ50 บาทไม่ค่อยมีคนเอาเลยมันลูกเล็ก คิวก็ยังยาวเหมือนเดิมนะ คิวยาวเหมือนเดิมโน่น โน่นถึงจะมาจ่ายตังค์ตรงนี้นะ เขาจะมีสัญลักษณ์ถุงนะถ้าเกิดถุงสีขาวก็คือจะเป็นโลละ139ถุงสีฟ้าแบบนี้ก็จะเป็นโลละ99ถุงสีชมพูก็จะเป็น ลูกละ50 บาท นะ พอทุเรียนห้ามพลาดนะจ๊ะ ตลาดหัวถนน ถนนเทพรักษ์ติดซอยขจรวิทย์นี่เองนะ